คู่รักแชมป์โลกมวยไทยซุปเปอร์สตาร์
นี่
นี่
อ๋อถามใครคะ
รู้สึกยังไงกับฉายานี้
ต้องถามคนก่อนครับ
ใครตอบก่อน ใครตอบก่อน
อ่ะดูดิดูอ่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบผมแล้วก็แฟนเนี้ยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่
อ่า
ที่คนให้การตอบรับอย่างดีมาก แล้วก็ส่งเสริมพวกเราสองคนเนี่ย
อืมกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้วซุปตาร์
ไม่ขนาดนั้นครับ
ซุปตาซีเพราะว่าทั้งคู่นะคะ
อืม
ล่าสุดเขาค่าตัวหลักล้านนะคะ
จะอ่ามันไม่ใช่ล้านเดียวด้วย
จริงหรือเปล่าคะ
รับเงินมาเป็นเรือนล้านเลยกี่ล้านครับ
ก็ชนะน็อกไฟนั้นก็ป้องเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่ห้าพอดีก็ได้มาแปดครับ
อืม รับมาแปดล้านบาท
ครับผม
ไม่เสียภาษีครับ
โอ้ผมอยากไปต่อยมวยเลยครับ
นี่ไงเห็นไหมเรื่อง
พี่ตรงไลฟ์สดดีแล้ว
<laughs> นี่แฟนกันแฟนกันแฟนคลับเหมือนกัน
เอ้ย
รับมาแปดล้านไปน็อกเขายกไหนครับ
ยกยกสองครับ
ยกสองนาทีที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณสองนาทีครับ
สองนาทีสองนาที
ประมาณสองนาที
ยกสองนะครับ
มวยไทยนี่ชกสามนะฮะพักสอง
ใช่ครับ
ยกแรกผ่านไปสามนาที
แต่แต่แต่ต่อวันวันแชมเปี้ยนชิพชกสามพักหนึ่งครับ
แต่ถ้าป้องกัน
อืม
อ่าเอาเอาเอาพักหนึ่งก็ได้อ่ะ
แชมป์เนี่ยป้องกันแชมป์
ใช่ครับ
ชกสามพักหนึ่งนะ
ป้องกันแชมป์ห้ายก
แล้วก็ถ้าชิงแชมป์มันชกห้ายก
อ่ะ อ่ะแล้วก็ชกห้ายก
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเราชกผ่านไปยกที่หนึ่งสามนาทีละ
สามนาทีอะ
แล้วพอยกที่สองขึ้นมาชกสองนาทีปั๊บน็อกเลย
สองนาที ครับผม
แปลว่าวันนั้นรถถังทำงานห้านาที
ห้านาทีครับ ครับ
รับมาแปดล้านบาท
ครับทุกคนอาจจะเห็นแบบวันที่เราประสบความสำเร็จ
อ่าฮะ
แต่ตอนที่เรายังไม่มีชื่อเสียงตอนที่เรา
อืม
ยังไม่มาเป็นรถถังทุกวันเนี้ย
อ่า
ทุกคนอาจจะไม่เห็นว่าเจออะไรบ้างล้มลุกคลุกคลานอะไรมาบ้างเนี่ยต้องเจ็บตัวกี่ครั้ง <laughs> กว่าจะถึงวันนั้นนะครับ
แต่หน้าเขาก็ยังหล่ออยู่นะไอด้า
เหมือนเดิม
หน้าเขาเหมือนเดิมหล่อนะหล่อไหมไอด้า
งั้นแหละ
งั้นงั้นแหละ
<laughs> รอรอค่ะรอ
หล่อได้หล่อ
ครับ
คือหมายความว่าความเป็นนักมวยหน้าไม่ค่อยมีบาดแผลไม่ค่อยมีอะไร
อืม
แตกแตกมากี่กี่ครั้งแล้ว
โอ้ก็เยอะอยู่ครับเนี่ยครับ นี่นี่ห้าอันนี้ สิบสองกับเจ็ด ตรงนี้ห้ากับสิบสอง
ไม่เชื่อแล้ว
ย้ายผมนับเหรอครับ
เออ
แต่ก็ไม่ไม่เยอะเท่ากับคนอื่นประมาณประมาณ ไม่ถึงร้อย
อืม
ประมาณห้าสิบห้าสิบ
เก้าสิบเก้าเข็ม
นิดหน่อยครับนิดหน่อยคนอื่นอาจจะร้อยเยอะมากเมื่อกี้
เออ โอ้จริงเหรอ
อันนี้คือ
อ่ะไฟล่าสุด
นี่คือล่าสุด
ใช่ครับ
นี่แหละนี่
นี่คือไฟล่าสุด
ต่อยครับ ใช่ครับ
เนี่ยนานาทีละหนึ่งล้านหกแสนบาทเนี่ยค่าเหนื่อยของเขาเนี่ย
ให้เมียเก็บหมดเลยไหมคะ
ไอ้เมียคนที่หนึ่งครับเมียเก็บไม่มีครับ
มาเด้ นี่
พี่ถามให้มีวงเล็บให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมกลับไปผมต้องเคลียร์ยาวเลย
ให้ภรรยาเก็บ
อ๋อ
เงินหมดเลยไหมคะ
ก็เก็บครับเก็บครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เราก็มีรถมีอะไรแล้วมีบ้านแล้วก็
อืม
ผมมีความฝันกับเขาเหมือนเหมือนเหมือนกันก็คืออยากซื้อบ้านที่แบบมีธรรมชาติทุ่งนาเงี้ย
อืม
ก็ก็ไปลงทุนซื้อไว้ครับ เอาจากค่าตัวมาได้ก็ไปซื้อไว้เนี่ย
อืม